สวัสดีนะครับอ่าลงจะมาลงอัปเดตกันนิดนึงนิดนึงนะครับ คือ เอารูปลัดเลยมีเคสหนึ่งเคสคุณยายอายุเก้าสิบกว่านะครับเออนะครับ อ่าเขา เขาไม่เป็นตัวเองมาสองปีนะครับแล้วก็ไม่ถ่ายมาประมาณเดือนกว่าๆกับสองเดือนนะครับไม่เป็นตัวเองนะครับคือไม่ใช่เขาแล้วนะครับลูกสาวเขาอยู่เมืองนอกสวีเดนหรือออสเตรเลียทุกอย่างผมจำผมจำประเทศไม่ได้โทรมาหาผมว่าเนี่ยอย่างเงี้ยอาจารย์อย่างเงี้ยช่วยดูให้หน่อยอะไรปุ๊บได้เดี๋ยวผมไปให้ผมก็เดินทางไปชลบุรีนะครับเขาก็บินมาเจอผมนะครับไปถึงปุ๊บลูกหลานอะไรเต็มบ้านเลยนะครับลูกเลิกเขาสามทีคนหลานเหลินลูกเขยอะไรก็นั่นเลยนะครับ
กินแล้วก็ไม่ถ่าย
เจ๊เนียนอะเจ๊เนียนอะไปเล่านะว่าแล้วไม่กินอะ
กินสาบ
สาร
เออสะสางอ่ะ
สาบสาบ
กินใช่กินสาบสางใช่ไหมครับ
สาบกินสาบ
ใช่
ขนาดไปไปเช็ดถูอ่ะ
ผ้าห่มอะ
โหทุกวันอาบทุกวันนะ
ไปเช็ดถูนะทุกวันอ่ะยังมีกลิ่นสาบ
กิน
อาบน้ำให้ทุกวันก็กินกินสองเดือนแล้ว
ไม่ถ่ายเป็นเดือนแล้วหรอ
สองเดือนแล้ว
สี่สิบวันแล้วพี่ครูบอก
ไม่ถ่ายเป็นเดือนแล้วนะครับ
ยี่สิบสี่เนี่ยสองเดือน
ไม่ถ่ายสองเดือนแล้วแล้วกินอะไรได้ป่ะ
โอ้ยกินเยอะ
กินเยอะมาก
กิน เออเห็นไหมอ่ะ ก็คือ ลงมติกันว่าเนี่ยสองระหว่างสองปีเนี้ย แล้วกินเป็นสาบด้วยเหมือนศพต้องอุ้มเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวนู่นนี่นั่นอะไรต่ออะไรคือสงสารคุณยายทุกคนอยากให้คุณยายไปแล้วนะครับภายในระยะเวลาสองปีเนี่ยคุณยายก็เหนียวก็อยู่อย่างนั้นแล้วก็แบบไม่เป็นตัวเองไงแค่นั้นเองสงสารแม่สงสารยาย เสร็จปุ๊บให้ผมไปปู่บอกว่าเดี๋ยวกูทำให้พิธีอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ยเตรียมจัดงานแล้วก็ คุณยายก็จะไป ตามไปก็ไปสบายอะแค่นั้นนะครับเออ ผมก็ทำพิธีเสร็จนะครับ ผมกลับบ้านมากลับตำหนักมานะครับผมก็รอเวลาอยากก็อยากจะรู้เหมือนกันผ่านไปประมาณไม่ถึงเดือนนะครับหรือเดือนหนึ่งประมาณนี้นะครับอ่าเขาก็ทักผมมาว่า อาจารย์แม่ไปสบายแล้วก็ขอบคุณอาจารย์ที่ขอบคุณปู่ที่ให้แม่ไม่ทรมานอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อ่าลองคิดดูนะครับในระยะเวลาสองปีที่ไม่เป็นตัวเองเนี่ยนะครับฟังนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกเขาคนเดียวที่มองว่าไม่เป็นตัวเองทั้งบ้านนะครับทั้งบางตรงนั้นนะครับที่ไม่อยากให้คุณยายอยากให้คุณยายไปสบายแล้วนะครับเออไม่เป็นตัวเองอยู่สองปีแล้วก็ไม่ถ่ายมาเดือนกว่าสองเดือนเออ แล้วก็มาหาผมแล้วผมไปปู่ทำสุดท้ายคุณยาย ไป สบาย คืออะไรครับใช้หัวสมอง คิดดู สองปี อยากให้ไปไม่ไปผมไปแล้วสบายสบายเลยไม่ทรมานเลยเพราะนั้นปู่ขุนหารขุนศรีเนี่ยไม่ธรรมดานะครับบอกให้นะครับเออ สามารถปลดปล่อยได้นะครับปู่ขุนหารขึ้นชั้นเป็นองค์เทพแล้วนะครับเป็นเจ้าพระยาอำเภอขุนหารอยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับส่วนปู่ขุนศรีเนี่ยเป็นจอมขมังเวทนะครับเอ่อจอมขมังเวทสมัยอยุธยานะครับ วงในในตำหนักผมเนี่ยรู้กันนะครับว่าปู่ขุนศรีเขา feel ไหนสไตล์ไหน สไตล์อ่าเจรจาสไตล์เสน่ห์พุทธคุณแบบ ให้คนเอ็นดูอะไรไม่ประมาณนี้ไม่อยากพูดมากไม่อยากพูดมากครับอ่าก็ตามนี้นะครับก็ขอให้คุณยายนะครับไปสู่ภพภูมิที่สวยงามนะครับไปเป็นเทวดาบนท้องฟ้านะครับแล้วก็บุญคุณยายเยอะอยู่แล้วนะครับคุณยายสบายอยู่แล้วนะครับก็แค่นี้นะครับผมอาจารย์ต่อพ่อปู่ขุนหารขุนศรีชาญชัยนะครับลงไว้เป็นหลักฐานสวัสดีครับ อืม